บ้านเฮาในเด้อ ให้ยินดีไม่แห้งครับพี่น้องครับ ขอมือสูงๆนะครับพี่น้อง ขอโชคดีนะครับวันนี้ขอบคุณลูกทุ่งเน็ตเวิร์กออนทัวร์ มาส่งกำลังแรงใจพี่น้องเฮาทุกคนทุกคนนะครับ หน้าฝนแล้วดูแลสุขภาพเด้อ ฝนตกรินรินหอมกลิ่นดินถูกกายฝน จากบ้านนามาโด สิเป็นจังใดนอกป่านนี้ ฝนย้อยลงมาท้องไร่ท้องนาหญ้าเขียวขจีหน่อไม้ใบผักติ้วโกจีหอดเมื่อนี้ไผสิสนใจ นอแนวอีสาน มาหางานในเมืองโลก เสียงโชคเดินตั้งโลกเหมือนแมงระงำบินต่ำแสงไฟ บางก็โชคดีมีงานทำได้เงินกลับไป บางคนสู้จนแพ้พ่ายเมื่อบ่ได้อยู่ไม่มีหวัง คือภาพที่เห็น จากพี่น้องบ้านเฮา เหมือนนางขายเรื่องเศร้า ชายผ้าเก่าซ้ำเดิมอีกครั้ง คอยก็หนึ่งคนที่ติดหวังวอนเหมือนปลาลงวัง ขึ้นหอดบ้านเฮาวังวังทุกยามฝนหลังรินในเมืองหลวง ฝนตกรินรินหอมเฮียนเฮียน อยู่ในหู คือกลิ่นขี้ควายขี้งัวกลิ่นดอกสะแบงเบ่งบานเป็น ฟู ส่งสายตาเงา ผ่านม่านฝนของฟ้าเมืองหลวง ฝากใจกลับไปถามทวงขึ้นหอดไฟบ่ อีพ่ออีแม่ ส่งเสียงมาบ้านเขาเลยครับพี่น้องครับ ให้พี่น้องเขาอยู่ดีไม่แห้งตลอดไปนะครับคิดหวังสิ่งใดสมหวังทุกคนทุกคน นะครับลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเป็นกำลังใจให้กับแฟนๆนะครับทุกคนตลอดไปนะครับให้เราให้ด้วย ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ใครร้องได้ช่วยร้องด้วยนะครับ ทักทายทั้งเทิงนำนะ ฝนตกรินรินหอมเฮียนเฮียน อยู่ในหู คือกลิ่นขี้ควายขี้งัวกลิ่นดอกสะแบงเบ่งบานเป็นฟู ส่งสายตาเงา ผ่านม่านฝนของฟ้าเมืองหลวง ฝากใจกลับไปถามทวงขึ้นหอดไปบ่ อีพ่อ อีแม่ สดๆในเจ้าของแน่ ขอบคุณครับ ผู้ใดปรบมือให้เราไม่รวยนะครับโชคดีทุกๆคนเลย สบายดีไหมครับ สบายดีไหม ขอเสียงคนหน้าตาดีหน่อยได้ไหมครับ โอ้มีแต่คนหน้าตาดีๆนะครับวันนี้ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะครับ on tour นะครับสิบห้าพี่น้องมามวนมาสื่นมาส่งกำลังแรงใจพี่น้องเฮาก่อนจะร้องเพลงต่อไปขออนุญาตถ่ายรูปข้างหน้าได้ไหม ได้ไหมครับ
ได้ครับ
เราจะทำแบบ mini heart ได้ไหม
ได้
สูงๆนะ สูงๆนะ ข้างซ้าย แนบเลยใกล้ๆเลย นะครับเราก็มองมาบนเวทีนะครับเราจะพูดคำว่าลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก on tour แล้วก็ เฮไปพร้อมกัน นะครับพร้อมไหมครับ
พร้อม
ขออนุญาตนั่งนะครับ เอาซ้อมสักหน่อยหนึ่งสองสามลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก on tour มา คือคอยเถอะครับ มาเลยฮะขอเชิญ พิธีกรดีเจนะครับแล้วก็ผู้บริหารนะครับบนเวทีเลย นะครับเราจะมาถ่ายเป็นภาพความทรงจำดีๆนะครับตรงนี้ว่าลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก on tour มีโอกาสได้มาที่สมุทรสาครตรงนี้นะครับ ยกมือขวาครับ ออกโทรทัศน์เด้อนี่เด้อ ผู้ใดอยากสวยอยากอ่ามาแล้วเห็นไหมนะครับยิ้มสวยๆนะฮะมาที่กล้องกล้องใหญ่ๆเนี่ยนะก็ยกมือสูงๆแบบ mini heart ครับสูงๆนะครับ บิดไว้บิดบิดบิด หนึ่งสองสามลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก on tour มา เบาไปไหมครับหนึ่งสองสามมา ดังๆที่สุดหนึ่งสองสามมา เยี่ยมที่สุดครับรับไปคนละ หนึ่งพัน บาทครับ ปรบมือให้กับทีมงานนะครับผู้บริหารแล้วก็ดีเจที่น่ารักทุกๆคนเลยนะครับตอนนี้ผมมีเพลงอัลบั้มชุดใหม่ใครได้ฟังเพลงชุดใหม่ไผ่พงศธรแล้วครับยกมือครับ ชื่ออัลบั้มว่า เงียบกิ๊บเลย อัลบั้มชุดนี้ชื่ออัลบั้มว่าซื้อบ้านนอกให้แม่ ผมถามเลยครับว่าคนที่นี่ใครเป็นคนต่างจังหวัดบ้าง
ใช่ต้องให้เขา คุณสิให้